สี่ สาม สอง หนึ่งทีมอ่างทองครับปรบมือกับทีมอ่างทองด้วย
เปลี่ยนแปลงวัฒนาประชาธิปไตย
โดยท่านอาจารย์นันทวัฒน์นะครับ นิยมจิต ว้าว รูปหัวใจนะครับรูปหัวใจ
ต้องส่งหัวใจ
รูปหัวใจอีกแล้วครับส่งความรักซึ่งกันและกัน ปล่อยรูปหัวใจมาเรื่อยๆเลยนะครับ
อ่างทองรักทุกคนนะจ๊ะ
ใช่แล้ว เป็นดีกรีแชมป์เก่านะครับสำหรับทีมอ่างทองของเรา สวยงามมากครับ นี่ จากพื้นล่างสู่พื้นบนเห็นไหมฮะ
สวย
สวยครับ เดี๋ยวเรารอชุดเฉลิมฉลองที่จะยิงต่อเนื่อง นี่ครับใกล้เคียงและใกล้เคียงแล้วครับ ดีกรีแชมป์เก่าเลยครับพี่น้อยรอ
เปลี่ยนแปลงวัฒนาประชาธิปไตยยังไงยังส่ง อ่ะสูงอีกค่ะสูงอีกค่ะ
ไม่น่าจะถึงดวงจันทร์แล้วมั้งดวงจันทร์เราขยับหนีไปแล้ว
ดาวดวงนั้นยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่
อ่ะให้ถึงดาวก็ได้ค่ะ
สวยงามมากครับ เราไม่อยากพูดอะไรเรายืนอึ้งอยู่นะ
รอน้องเขาช่วยกรี๊ดเขาเงียบเลย
ครับผม
เอ้า ทีมกรี๊ด
สวยแล้วครับโอ้โห
สูง
ครับผม ชุดเฉลิมฉลองนะครับสวยงามมากนะครับ ครับ ถ้าชอบก็ปรบมือ